ถ้าเราเดินไปนะคะ ไปกลับก็จะอยู่ที่ประมาณ700 เมตร
ครับ
ไปแล้วก็กลับมาทางเดิม แล้วกลับมาทางเดิมแล้วก็ขึ้นเรายังเดินไม่ถึงไหนเลย
โอ้ my god
<laughs> ยังอีกไกลนะคะ อีกประมาณ 1,500 เมตรเนาะ
อือหือ
ในเช้าที่ท้องฟ้ามืดมนไปด้วยเมฆฝน มันก็เป็นเรื่องลำบากใจที่ผมจะต้องได้แบกเป้เพื่อออกเดินทาง เพราะด้วยสภาพอากาศที่เหมือนจะไม่ค่อยเป็นใจ แต่มันก็เป็นเหมือนบททดสอบชีวิตอย่างหนึ่ง ที่จะช่วยให้เราได้เรียนรู้การปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
ผมก็มาถึงถ้ำนาคาเรียบร้อยนะฮะกำลังจะ ไป จุดลงทะเบียนนะฮะ เอาของก่อน ของที่เราต้องมีก็คือ หมวกนั่นเอง ซึ่งหมวกนี่เป็นหมวกหากินเรานะแล้วก็จะเป็นน้ำดื่มนะฮะน้ำดื่มเราก็ต้องเตรียมไป ร่มนี่น่าจะไม่เอาไปหรอกเพราะว่าเรามีหมวกอยู่แล้วโอเคไปกลับใช้เวลา 4-5 ชั่วโมงเลยนะฮะ ก่อนจะลงมาโคตรนานเลยหิวข้าวแน่นอนเลย แต่เรากินข้าวพร้อมแล้วนะ ร่างกายเราพร้อมแล้ววันนี้
ถ้ำนาคานะฮะก็เป็นถ้ำในเขตพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติภูลังกา อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ การเดินทางขึ้นไปยังถ้ำนาคา เราก็จะใช้เส้นทางผ่านสำนักสงฆ์ทิติสาราราม ซึ่งทางเข้าก็จะมีจุดลงทะเบียนของนักท่องเที่ยว และต้องทำการจ้างไกด์นำเที่ยว1คน ต่อนักท่องเที่ยว7คน ค่าจ้างต่อไกด์1คนก็อยู่ที่500 บาทขึ้นไปฮะ
แล้วต้องชำระอะไรตรงไหนครับ
อัตราค่าบริการจะอยู่ที่500 บาทต่อไกด์1คน หากพอใจในการบริการทริปส่วนตัวได้เลย
อืม
น้ำดื่มอย่างน้อยท่านละ2ขวด ซื้อตั๋วก่อนขึ้นด้านในจุดที่3ท่านละ30 บาทพร้อมประกันอุบัติเหตุ
จุดที่3ตรงไหนครับ
ทางขึ้นเดี๋ยวพี่ไกด์พาเข้าไปนะ
โอเคครับ
ถ้าจะแวะน้ำตกแจ้งพี่ไกด์ได้เลย พี่หน่อย
แล้วถ้า ขึ้นถ้ำขึ้นนาคากับแวะน้ำตกในค่าใช้จ่ายเท่ากัน
เท่ากันเริ่มต้นที่500ก็เป็นเส้นทางเดียวกัน
ครับ เพราะว่าผมต้องเดินไปตั้งกล้องแล้วก็เดินมาแล้วก็เดินไปเก็บเดินเก็บหลายๆมุมอะครับ
โอเค อ่ะ
นั่นแหละอะไรครับ
สบาย
สบาย
พี่มักแบบนี้ละ
อ๋อพี่ไม่รีบใช่ไหมครับ
แมน
อ๋อผมมาเทือก่อนนั้นไปบ่ฮอดครับ
บ่
ไปฮอดน้ำอันครึ่งทางแล้วลงมาน้ำตกอะ
เป็นหยัง
เมื่อยครับ
<laughs> เมื่อยดิ
อันนี้คือพี่มาทุกวันเลยใช่ไหมครับ
มาทุกมือก็บ่ได้ขึ้นเลยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยลงคิวไว้ตั้งแต่วัน นั่นวันพุธเนาะ วันพุธเพิ่งจะได้มาขึ้น
เรานักท่องเที่ยวมาหลายแล้วบ่ครับนี่
เยอะแล้วค่ะมือนี้เยอะ
อ๋อ
เยอะอยู่นะ
นึกว่าบรรยากาศแบบนี้สิบ่มีคนซะดอก พี่อยู่บ้านไหนครับ
อยู่บ่อโคก
อันนี้คือพี่มาจากไหนครับนี่
ปทุมครับ
ปทุม
จ้ะ
มาไกลมาก
แล้วเรามาจากไหนครับ
อยู่นี่ครับ อยู่บึงกาฬนี่แหละครับ
คนบึงกาฬ
ครับ
เอา
เพิ่งขึ้นครั้งที่สองเองครับ
เก่งนะเนี่ยมีครั้งที่สองด้วย
ครั้งแรกขึ้นได้ไม่กี่เมตรกลับแล้วครับ
เอาจริงอะ
ครับปวดขา ไม่ไหว เป็นไงพี่
ไม่ค่อยเหนื่อยเลยค่ะ
ไม่ค่อยเหนื่อยเลยโอ้โหขา ล้าแล้วตอนนี้ ผมไม่ไหวแล้ว
ไม่ค่อยเหนื่อย ระวังพลืดนะคะ แรกๆเลยเนาะ ที่มาที่ไปคือว่าจะให้เล่าเรื่องของว่า ก็มีความเชื่อมโยงเดียวกันกับเกาะกลางน้ำเกาะดอนแก้วดอนโพ จะเป็นปู่อือลือ
ครับ
เรื่อง
ดอนแก้วน้องโพอยู่สุโพนบ่ครับ
อยู่กลางเกาะกลางน้ำนะแม่นโศกโพนั่นแหละ
อ่า
แม่นค่ะตำหนักปู่อือลือ
ครับ
มีความเชื่อมโยงอันเดียวกันกับปู่อือลือเนี่ยกับเกาะกลางน้ำ
ส่วนใหญ่นะคะ อากาศกำลังดีก็จะประมาณนี้ เราเดินไงคะ ก็เลยละเอา ถ้าเราไม่เดินมันก็ไม่เอา
ถ้าแดดจะหนักกว่านี้ใช่ไหม
ค่ะ แต่ถ้าอากาศถามว่าอากาศกำลังดีค่ะ ประมาณนี้กำลังดีเลย
บันไดขั้นที่นับนี่คือนับเฉพาะบันไดช่วงนี้ไม่ได้นับนะ
ใช่ อันนี้เขาไม่ได้นับเป็นบันไดนะคะ
โอ้
เขาจะเรียกว่าทางลาด
อ่าครับ
จ้ะบันไดดิน
หากเราจะพูดถึงที่มาของถ้ำนาคา เราก็คงต้องเท้าความถึงตำนานปู่อือลือนาคราช ซึ่งมีความเชื่อว่าเกิดจากการล่มเมืองของพญานาค ที่มีต้นเหตุจากความรักที่ไม่สมหวัง ระหว่างมนุษย์กับพญานาค ส่งผลให้เมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองแห่งนี้ได้ล่มสลายลง หากกล่าวโดยคร่าวๆแล้ว เรื่องนี้ก็ได้เกิดจากเจ้าชายฟ้ารุ่งที่เป็นมนุษย์ และเป็นหลานของปู่อือลือ ได้อภิเษกสมรสกับนางนครินทรานี ลูกสาวของพญานาคราช ซึ่งทั้งสองก็ได้อยู่กินด้วยกันนานถึง3 ปี แต่ก็ไม่สามารถมีผู้สืบทอดได้ เพราะทั้งสองนั้นมีธาตุที่แตกต่างกัน เมื่อเจ้าหญิงนครินทรานีได้ล้มป่วยลง ก็ทำให้นางนั้นได้กลับสู่ร่างเดิม ทำให้ปู่อือลือและประชาชนนั้นได้โกรธมาก จึงขับไล่นางกลับสู่เมืองบาดาล ก่อนกลับเมือง พญานาคราชก็ได้ขอเครื่องกกุธภัณฑ์ของตระกูลคืน แต่ปู่อือลือก็ไม่สามารถที่จะให้คืนได้ เพราะว่าได้นำไปแปรสภาพเป็นอย่างอื่นแล้ว ทำให้พญานาคราชโกรธมาก จึงได้ยกทัพมาถล่มเมืองรัตภานครจนพินาศไป กลายเป็นบึงหลงของ ต่อมาก็ได้เพี้ยนมาเป็นบึงโขงหลง จากเหตุการณ์นี้ปู่อือลือก็ไม่ได้สิ้นพระชนม์แต่อย่างใด แต่กลับถูกสาปให้กลายเป็นพญานาค คอยเฝ้าบึงโขงหลงตลอดกาล จนกว่าจะมีเมืองใหม่เกิดขึ้นมา จึงจะสามารถล้างคำสาปของพญานาคราชนี้ออกไปได้
จอดรอกันนะคะถ่าย
ของเราเนี่ยหน้าหนูยังไม่แดงเลย
หมูยังหน้าให้เลย
ทางนี่ดิดอกเริ่มออกแล้ว พอไอ้สายฝนนะ เขาจะบานดอกสีม่วง
หน้าฝนมันจะมี ถ้ามีหน้าฝนถ้าหน้าฝนนั่นก็มี
อ่า
โอ้ยภูผาแด่นค่ะ สวยเขากำลังทำคาเฟ่ ภูผาแด่น
ผม search หาเจอไอ้ที่ว่าทำผ้าคราม
ไปเดินก่อนอ๋อ
อยู่ไหนฮะ
เส้นทางไปภูผาแด่นเลย
อยู่เส้นเดียวกันค่ะ
เขาว่าเส้นขึ้นไปใบพัดบอกหรือว่า
เส้นคือไปภูผาแดนนั่นแหละ
เลี้ยวใบพัด เลี้ยวทางไปภูผา
ผาแดนพายนไปนำกัน
ภูผาแด่นสวยนะมึงไปยัง
ไปแล้ว
ผมอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้มาที่นี่เพื่อการขอพร ขอโชคลาภ หรือความสำเร็จแต่อย่างใด แต่มาเพื่อสัมผัสกับความเชื่อ วิถีชีวิต สังคม และการผจญภัยที่รอผมอยู่ ซึ่งก็เป็นการเรียนรู้ความแตกต่างของวัฒนธรรม เพื่อให้ได้รู้จักการปรับตัว เปิดรับสิ่งใหม่ๆ และช่วยลดทิฐิภายในใจของผมลงได้บ้าง
สองคนขึ้นมาเรียงหน้ากัน
พี่เริ่มทำไกด์ในนานแล้วบ่ครับ
บ่ได้เพราะว่าช่วงนั้นไปกรุงเทพหลังโควิดมา
อืม
หลังโควิดปีนี่ช่วงที่ว่าโควิดหนักๆนะ
ครับ
กลับมาอยู่บ้านแต่ก่อนนี้อยู่กรุงเทพเนาะ ทำงานอยู่กรุงเทพ ทีนี้กลับมาอยู่บ้านก็เลยมา เพิ่งมาเป็นไกด์มาสมัครไกด์หลังโควิดนี่แหละ
หากเราจะพูดในแง่ของธรณีวิทยาแล้ว ในที่แห่งนี้ก็เกิดจากการกัดกร่อนไปตามปรากฏการณ์ซันแคร็ก หรือเรียกว่าหมอนหินซ้อน เกิดจากการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของช่วงกลางวันและกลางคืนสลับกัน หินก็เลยมีการหดและก็ขยายตัวสลับกันไปมา จนทำให้หินนั้นได้แตกเป็นเหลี่ยม บวกกับมีการผุพังและกัดเซาะจากน้ำและอากาศในแนวดิ่ง มันก็เลยทำให้หินนั้นได้เกิดเป็นชั้นๆแบบนี้นั่นเอง
ถ้ำนาคาก็จะเป็นลำตัวข้างในถ้ำเนาะลำตัวของท่านก็จะขดไปขดมาตามนี้ ตรงนี้ที่เราอยู่ก็จะเป็นใต้ท้องเกล็ด แล้วส่วนข้างในก็จะเป็นจุดขอพร
เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจที่ธรรมชาติได้สร้างสรรค์สิ่งเหล่านี้ขึ้นมา เมื่อมีการผสมผสานเข้ากับตำนานในท้องถิ่น มันกลับกลายเป็นซิกเนเจอร์แห่งใหม่ ที่จะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวที่สนใจในการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มีความสำเร็จสมปรารถนาทั้งโชคลาภสุขภาพร่างกาย ก็เป็นการช่วยเพิ่มมูลค่าการท่องเที่ยว ช่วยสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้อีกด้วย
อันนี้คือเรืออีกไกลป่ะครับนี่
เหลืออีกประมาณ 1,700 เมตร เสียนที่หนึ่ง ตอนนี้เราเพิ่งถึงแค่ลำตัวนะคะ
โอ้ ผมว่ามันฮอดปลายสุดเลยเด้นี่
<laughs> ยังค่ะ
โอ้ตายแล้ว
เราเพิ่งจะถึงจุดแรก ที่เป็นจุดไฮไลท์จุดแรก
โอ้
ค่ะ
ขึ้นไปบนนี้ก็เจอเลยใช่ไหมฮะ
ยังค่ะ
ยังอีกโอ้โห
ค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นจุดชมวิวนะคะ
นึกว่าขึ้นไปแล้วจะเจอหัวเลย
ยังค่ะ เรายังเดินไม่ถึงไหนเลย
โอ้ my god
<laughs> ยังอีกไกลนะคะ อีกประมาณ 1,500 เมตรเนาะ
อือหือ สุดๆครับ ตอนแรกว่าจะออกมา6 โมงครับฝนตกหนักพูด ว่าสิให้มันแล้วอยู่นี่อันตอนเที่ยงฮะเรื่องของเรื่องนะ
อ๋อ
ว่าจะกระสิบไปอันทำพระต่อก็น่าสะดอก
เออ
กินเนอรี่มันจะกิโลครับ
ห่างจากนี้นะ
ครับ
ประมาณ6-7 โลนี่แหละ
อืม
จะเป็นน้ำฝนที่ลงมาจากฟ้าที่ ถ้าเราเดินไปนะคะ ไปกลับก็จะอยู่ที่ประมาณ 700 เมตร
อ่าครับ
ไปแล้วก็กลับมาทางเดิม แล้วกลับมาทางเดิมแล้วก็ขึ้นเจดีย์ปู่วังนะคะ เจดีย์ปู่วังก็จะบันได 140 ขั้น แล้วก็ย้อนกลับมาทางเดิม แล้วเราก็จะลงไปที่ถ้ำปู่วังเลย จะเอายังไงต่อเอ่ย จะไปไหนต่อ
พี่คิดว่าไงฮะ
<laughs> คิดว่าไงล่ะคะ ไปเลย
มาครับ พี่ว่าไงผมก็ว่างั้นนะฮะ
คือน้ำมันล้นมาจากน้ำไอ้นั่นแหละสงครามเลย มันก็จะมาจากสายอากาศอำนวย
อืม ครับ
คลองน่ะเห็นบ่ทางเขาไปอากาศน้ำมันจะยู่มาจากทางนั้นละจ้ะ
มันจะขาดใจ
มันจะขาดใจ
จะขาดใจตั้งแต่ครึ่งทางแล้ว
<laughs>
ไม่ต้องถึงผาขาดใจเลยใครใจขาดหรอก
จะขาดใจ
เจดีย์หลวงปู่เสาร์ หรือพระเจดีย์ชัยมงคลบุรพาจารย์ ภายในเจดีย์นี้ก็ได้บรรจุพระทันตธาตุหรือพระเขี้ยวของหลวงปู่เสาร์ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นผาใจขาดที่มีความสูงราวๆ 343 เมตรจากเชิงเขา ด้วยความสูงนี้ก็ทำให้เรามองเห็นทิวทัศน์ด้านล่าง ทั้งแม่น้ำชุมชนแล้วก็ธรรมชาติที่เขียวขจี ถ้าผมมาถึงเช้ากว่านี้ก็อาจจะได้เห็นทะเลหมอกที่สวยงามก็เป็นได้
วันนี้เผอิญว่า เราไม่ได้ถือสปอนเซอร์มาเลยอะ มีแค่นี้แหละ อุ๊ยหลุดแล้วสลากบ่โฆษณาให้เด้อสลากค่ะ
ครับ โอ้ลืมมาเสื้อแขนยาวมา
ฮ้อน เอาผูกอยู่เอวเด้อเสื้อหยังซะ
อีกเนาะ
<laughs>
มัดไว้ตลอดเลยนะ แล้วประเด็นคือมัดไว้ตลอดด้วยนะ แล้วไม่ได้รู้สึกด้วยว่ามัดอะไรไว้
ยังถามอีกว่าบ่ได้เสื้อแขนยาวมาเนาะ เราบ่ได้มีความรู้สึกอีกว่ามีเสื้ออยู่ในเอวค่ะ
เออ เหมือนเป็นเครื่องประดับอย่างหนึ่งอ่ะ
โอ้ ยตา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 ย
โอ้ตายแล้วไปบนแรกสมองนี่
สวยด้วยนี่เงาวับเลย โอ้ย140ขั้นจี๊ดจี๊ด
นี่บอลอยชีวิตกันโอ้ย
ขึ้นมาแล้วเป็นตะคริวเกือบเมิดผู้ใดปวดขานะ คนที่จะเป็นตะคริวอยู่แล้วเป็นหนักเลย
อ่า
ก็เลยเรียกว่าบันไดตะคริว
มันเหมาะแล้ว
<laughs> มัน
มันเหมาะแล้วบันไดตะคริว เหมาะที่สุดละ
เพราะ ว่ามันบ่ได้จังหวะไง
บันไดนี้จะขั้นก่อนนะครับ
140
โอ้140ขั้น
จ้ะ140ขั้น
เจดีย์หลวงปู่วังก็เป็นอีกสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา และเป็นปลายทางอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวนิยมมาแสวงบุญ กราบไหว้สักการะ และปฏิบัติธรรม ตัวเจดีย์มีสีทองอร่าม ภายในเจดีย์ก็ได้บรรจุพระธาตุของหลวงปู่วังไว้ ซึ่งท่านก็เป็นพระภิกษุสงฆ์ที่ประชาชนให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในพื้นที่ของเขตบึงกาฬ ท่านเป็นที่รู้จักกันในฐานะพระป่าที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และท่านก็เป็นผู้มีเมตตาธรรมสูง ก็เลยทำให้ท่านนั้นได้มีลูกศิษย์ลูกหาเป็นจำนวนมาก ถ้ำหลวงปู่วังก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวมารวมตัวกัน เพื่อที่จะขอพร จากที่ผมเห็นและได้ยินได้ฟังมานั้น ก็พบว่าได้มีการนำเงิน โทรศัพท์มือถือ หรือสิ่งของมีค่าอื่นๆ วางไว้บนพาน แล้วนำมาเวียนรอบๆเศียรของพญานาค โดยมีความเชื่อว่าเป็นการเปิดทรัพย์ เปิดโชค เปิดกระเป๋าตังค์ ให้เงินทองไหลมาเทมา มีกินมีใช้ตลอดทั้งปี
อันนี้คือใช่ครับเนี่ย
เสียงที่หนึ่ง
ไม่เขารออะไร
เราถ่ายรูปเสียงที่หนึ่ง ตรงที่บอกว่าเอาไปทำภาพหน้าปก
อืม
นี่แหละเสียงที่หนึ่งนี่แหละ
นี่คงจะเป็นปลายทางของนักท่องเที่ยวหลายๆคนที่เดินทางมายังที่นี่ นั่นก็คือเศียรนาคาที่หนึ่ง มีลักษณะคล้ายงูเป็นอย่างมาก จนผมนั้นอดคิดไม่ได้ว่านี่เป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เสกสรรความประณีตนี้ขึ้นมา หรือเป็นงูที่ถูกสาปเป็นหินจริงๆ เหมือนกับที่ในตำนานได้เล่าขานไว้กันแน่ แต่ไม่ว่าจะอย่างไร ในหลายๆพื้นที่ก็ยังคงมีตำนานท้องถิ่นที่มีความสอดคล้องกับลักษณะทางธรณีวิทยาให้เราได้ค้นหาอีกเยอะเลยทีเดียว
เดินมาถึงตอนนี้ขาเขือนี่ไปหมดแล้ว ขาสั้นเลยอ่ะขาร้อยเลยอ่ะ โอ้ยเกินไป
อย่านะ
ก่อนที่เราจะกลับลงถึงชั้นล่าง คงจะต้องแวะน้ำตกตาดวิมานทิพย์ดูก่อนสักครั้งหนึ่ง ถือเป็นจุดอันซีนของคนที่ชอบเที่ยวน้ำตก ซึ่งที่นี่ก็มีบ่อออนเซ็นธรรมชาติที่สามารถลงไปแช่ตัวได้ ผมจึงเลือกที่นี่เป็นจุดสุดท้ายของทริปนี้